ซื้อรถคันนี้นะคะ แถมเงินกลับบ้านให้อีก 20,000 บาทนะคะ เป็นตัว Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2019 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้ราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆ เพียง 5,100 บาทเท่านั้นนะ บอกเลยโคตรสวยได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแถมมีเงินกลับบ้านด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ ราคาถูกไมล์น้อยผ่อนสบาย แถมคันนี้นะมีเงินเหลือกลับบ้านให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปมีแต่คุ้มนะคะ เป็นตัว Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2019 นะ ราคาค่าตัวถูกๆนะคะ เพียง 259,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,100 บาทเท่านั้นนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะลูกค้า มีเงินเหลือกลับบ้านให้ด้วยถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆ รีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้า เพราะว่าได้ไปมีแต่คุ้มนะคะ ทั้งผ่อนสบาย ทั้งไมล์น้อยนะคะ แถมมีเงินให้ลูกค้าเหลือกลับบ้านถึง 20,000 บาทเลยนะ รีบติดต่อเข้ามาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 7กไก่สเสือ 9340 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นรถสีน้ำตาลเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ โคมไฟใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันราคาถูกแถมผ่อนสบายด้วยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะล้อกระทะนะคะ ยางขอบ 15 นิ้ว และตัวยางนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปสภาพสวยพร้อมใช้แน่นอนนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจน ไฟเลี้ยวนะคะจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ฝาครอบกระจกนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ มีแต่คำว่าคุ้มนะคะ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ กระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานโลโก้ซูซูกิมีติดอยู่นะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้าน เป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะมี 2 ดอกครบเลยนะคะ ตัวจริงสำรองกุญแจครบ 2 ดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในของรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยพลาสติกขึ้นรูปนะคะ สีเทานะ มือจับประตูด้านใน เป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆนะคะ สตาร์ทรถดูเลขไมล์กันเลยนะ คันนี้ไมล์เพียง 79,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า 79,981 กิโลเมตรนะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ สภาพสวยๆนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้านี่เกียร์ออโต้สภาพสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะ ฝ้าเพดานอาจจะมีร่องรอยอักขระยันต์เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวลบให้ได้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สวยๆเลยนะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพทำสปาให้ใหม่สวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ เบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ คันนี้มีเงินเหลือกลับบ้านให้ 20,000 บาทนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 5,100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลาง ดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะ บอกเลยว่าสภาพสวยๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่สวยงามกว่านี้แน่นอนนะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ เป็นตัว Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2018 นะคะ ราคา 259,000 บาทเท่านั้นเองนะ เลขไมล์ 79,000 โลนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 5,100 บาทเท่านั้นนะ แถมมีเงินเหลือกลับบ้านให้ด้วยอีก 20,000 บาทนะคะ ยังไงก็คุ้มนะลูกค้า ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้ารีบมาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 7กไก่สเสือ 9340 กรุงเทพมหานครนะคะ มีร่องรอยชนด้านท้ายเล็กน้อยนะ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ ลูกค้าเฉียวชนเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ รถที่เรานะคัดคุณภาพ คัดเกรด A ทุกคันนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะคะ สภาพสวยๆ ไฟทับทิมมีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะ เพราะว่าฟิล์มนะคะ มีการเสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ คันนี้ใครสนใจนะห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน เดี๋ยวขอไปเปิดด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะ เปิดด้านในนะคะ เดี๋ยวมาเปิดนะคะ นี่จะหลบอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูโครงสร้างด้านท้ายกันนะคะ โครงสร้างเนี่ยการันตีให้ทุกคันเลยนะคะ รถของเราเนี่ยคัดเกรด A ทุกคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีนะ confirm ให้เลยนะคะ ลูกค้ากล้าการันตีให้เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง body กว้างนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไทยโคอิโตะโลโก้ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รูน็อตกลมๆ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลยนะ ให้ดูหัวน็อตสองฝั่งไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สวยๆเลยลูกค้ากระจกหลังเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ซูซูกิมีติดอยู่ชัดเจนนะคะ คานด้านหลัง ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หรือว่า body ด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางนะ ไม่มีล้ออะไหล่นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ body ด้านล่างเดิมๆซีลเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้ปี 2018 นะ ไมล์ 79,000 โล ไมล์น้อยนะคะ ราคา 259,000 บาทนะ ราคาถูกแถมฟรีดาวน์ได้ ผ่อน 5,100 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ น้ำมันนะเบนซินนะคะ รองรับ E20 ได้ด้วยสภาพสวยๆเลยลูกค้า ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้ ซื้อรถยังไงให้มีเงินแถมกลับบ้านก็คือซื้อรถคันนี้นั่นเองนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,200 ซีซี 91 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 ได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเลยนะ เลขตัวถังนะคะ ไม่มีรอยตอกหรือว่ารอยขูดเลยนะ หัวน็อตแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ สภาพเดิมๆเลยลูกค้า ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานหน้าตรงๆ ไม่คดไม่งอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ พวกสติกเกอร์คำเตือนมีให้เห็นชัดเจนเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะซีลเดิมนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้า สภาพสวยเลยลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ แถมมีเงินเหลือกลับบ้านให้อีก 20,000 บาทนะคะ Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2018 คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ราคา 259,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 5,100 บาทเท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำแถมเงินกลับบ้านให้ 20,000 บาทเลยนะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ